พระศิลามิ่งขวัญ แม่ถันเด่นสง่า สวยล้ำค่าหินอ่อน เอื้ออาทรน้ำใจ รักษาไว้วัฒนธรรม อำเภอทุ่งเสลี่ยม เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดสุโขทัย ห่างจากอำเภอเมืองสุโขทัยประมาณ 68 กิโลเมตร เป็นประตูสู่อารยธรรมล้านนา ทุ่งเสลี่ยม คนพื้นบ้านออกเสียงว่า โต้งเสลี่ยม เป็นภาษาล้านนา หมายถึงทุ่งสะเดา เมืองน่าอยู่ที่โอบล้อมด้วยแนวขุนเขา มีความเป็นธรรมชาติ ทุ่งนาสีเขียว มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 569 ตารางกิโลเมตร มีแหล่งลำน้ำแม่มอก เป็นแม่น้ำสายสำคัญไหลผ่าน มีประชากรทั้งสิ้น 49,620 คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม อำเภอทุ่งเสลี่ยมแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 5 ตำบล 59 หมู่บ้าน มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 6 แห่ง โดยมีนายปรีชาสุทน เป็นนายอำเภอทุ่งเสลี่ยม และเป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ ซึ่งมีวิสัยทัศน์ในการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนคือ ทุ่งเสลี่ยมเมืองสะอาด อากาศดี วัฒนธรรมประเพณีหลากหลาย มากมายคนใจดี และมีความปลอดภัย อำเภอทุ่งเสลี่ยมมีแนวโน้มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ และจะกลายเป็นกลุ่มวัยที่เป็นภาระพึ่งพิงได้ คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอได้เห็นความสำคัญ จึงได้กำหนดเป็นประเด็นในการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวทุ่งเสลี่ยม ซึ่งคณะทำงานประเด็นสูงวัยคุณภาพได้กำหนดกรอบแนวคิดในการดำเนินงานดังนี้ สูงวัยคุณภาพ อยู่อย่างมีค่า ชราอย่างมีสุข โดยมีแนวทางการดำเนินงาน 3 ด้านคือ ด้านการดูแลสวัสดิการ ด้านการดูแลสุขภาพ และด้านการดำเนินงานตามบริบทของพื้นที่ ซึ่งกำหนดเป้าหมายคือ ผู้สูงอายุต้องมีสุขภาพดี และมีสวัสดิการ ภายใต้หลักการ 3S คือ Strong การส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพแข็งแรง Security การส่งเสริมความมั่นคง ปลอดภัย Social Participation การส่งเสริมการมีส่วนร่วมในสังคม มีผลการดำเนินงานสูงวัยคุณภาพดังนี้ การติดตามเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุติดบ้าน ติดเตียง และผู้สูงอายุที่มีปัญหาด้านต่างๆ มีกิจกรรมการเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุจากภาคีเครือข่ายหลายภาคส่วนได้แก่ พระคีลานุปถากหรือพระอสว ออกเยี่ยมบ้าน มอบของใช้ อาหารแห้ง แก่ผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียง ซึ่งรับบิณฑบาตมาจากผู้ป่วยนอนรักษาตัวและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานของโรงพยาบาลทุ่งเสลี่ยม รวมถึงรับบิณฑบาตจากประชาชน อสม ในทุกโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โครงการเพื่อนเยี่ยมเพื่อนของกลุ่มผู้สูงอายุในแต่ละตำบล เพื่อให้กำลังใจแก่เพื่อนสมาชิกผู้สูงอายุด้วยกัน อำเภอทุ่งเสลี่ยมมีกิจกรรมเยี่ยมผู้สูงอายุ100 ปี โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยและท่านนายอำเภอทุ่งเสลี่ยม มีการดำเนินงานกิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์ ตำบลกลางดง ตำบลไทยชนะศึก เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ในด้านเศรษฐกิจสังคม ด้านสุขภาพอนามัย ด้านศิลปวัฒนธรรม กิจกรรมการสร้างสวัสดิการเพื่อการดูแลผู้สูงอายุได้แก่ การปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน ปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุ โดยมีการลงพื้นที่สำรวจกลุ่มเป้าหมาย ประสานของงบประมาณสนับสนุนในการปรับปรุงซ่อมแซม โดยมีผู้นำท้องที่สมทบด้านแรงงานในการซ่อมแซม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นแกนหลักในการประสานขอสนับสนุนอุปกรณ์สำหรับผู้สูงอายุที่มีความพิการ เช่น รถเข็นวีลแชร์ ไม้เท้าพยุงเดิน รวมถึงการระดมทุนเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับสถานบริการสาธารณสุข ได้แก่ เครื่องผลิตออกซิเจน เครื่องดูดเสมหะ เครื่องวัดความดันโลหิต กิจกรรมการดำเนินงานศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ มีการดำเนินงานในทุกตำบลอย่างต่อเนื่อง โดยส่งเสริมให้สมาชิกรวมกลุ่มฝึกอาชีพตามความถนัดและความสนใจ สร้างผลิตภัณฑ์ของชุมชนเพื่อเป็นรายได้เสริมให้กับสมาชิก นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น การแสดงพื้นบ้านของผู้สูงอายุ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ไว้ให้คงอยู่ต่อไป และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในพื้นที่อำเภอทุ่งเสลี่ยม คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอทุ่งเสลี่ยม ขอขอบพระคุณทุกภาคีเครือข่ายที่มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน ส่งผลให้ประชาชนชาวอำเภอทุ่งเสลี่ยมมีคุณภาพชีวิตที่ดีและยั่งยืนตลอดไป